ตอนนี้เราอยู่ ที่อุทยานราชพฤกษ์ครับ จังหวัดเชียงใหม่ครับ สวยงามมากๆครับ ครับ ครับ มาโดยจักรยานครับ เช่าจักรยาน คัน จักรยานแม่บ้านคือ100 บาท แต่ถ้าจักรยานเสือภูเขา และจักรยานแม่บ้าน จะ60 บาท เสือภูเขา100 บาทครับ สวยงามมาก ครับ มีคณะนักเรียนนักศึกษามาดูงาน ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนข้างในกันครับ ว่า สวยงามวิจิตรไหมเป็นยังไงบ้าง ครับ โอเคครับ ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในครับ ครับ มีบันไดขึ้น สะอาดมากครับ ครับ บริเวณโดยรอบครับ ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในครับ เป็นไงบ้าง ครับเข้ามาแล้วก็ถอดรองเท้า ครับวิวสวยครับ ทุกมุม ครับเราเข้าไปดูข้างในครับ สวยงามครับ สวยงามครับ ครับ เสาจะเป็นการวาดลายถมทองนะครับ สวยครับ สวยงามครับ